ไม่เมื่อยกันบ้างนะ บ้าบออ๋อ ไม่ต้องซื้อเลยเนาะทำมารีนะเนาะ
ใช่ต้องเชื่อเลย
เอาลุยเข้าไป เจ๊กเขาจะกระเหยียบเอาเฮ้ยเจ๊กอะเจ๊กเริ่มแย่แล้วล่ะเจ๊กอะ เจ๊กน้อยเขาเจ๊กเริ่มแย่ละ
หนึ่งสองสาม
ตายเด้อ ตายเด้อตายเด้อ
หนึ่งสองสามไม่ตายไม่ตาย
พี่นายอย่าไปโถมพี่นายอย่าไปพักงั้นเดี๋ยวมันพัง เดี๋ยวมัน
หมอนะ
พังไปฝั่งโน้นอ่ะ
จิกหมอนิ่งเลย Hey,
ยังกันมั่งยังกันมั่งนานแล้วนะเดี๋ยวเหอะ
ฮะ
ตายหา
แค่หนูแล้ว
ฮะ ไม่ไม่ไม่น้องไก่ไม่วาง วาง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  วางเลยยังมั่งยังโดดมั่งน้องอะยังโดดก่อนเหนื่อย ยังโดดก่อนพักหายใจก่อน เดี๋ยวแม่มึงตีเดี๋ยวไปตินั่นของแม่กันแล้วนะแม่ขวัญกันแล้วนะ
ของใครอะ
แม่ขวัญติดไว้น่ะ
แม่ขวัญติดไว้ทำไมอะ
รูป
มีรูปภาพ
ใช่รูปภาพเอายังก่อนพักก่อนลูกหอบแล้วเดี๋ยวหายใจไม่ออก
รูปภาพอะไรอะปุ๊
ฮะ
ทำไมแม่ขวัญต้องติดอะ
เล่นเล่นแย่มันก็หน้าเนาะ
พี่ตุ๊ตีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอ่ะเดี๋ยวน้องเก๋อะน้องเก๋อะ
ไหนเจวอะ
พี่เกลไปนู่นแล้วนู่นไปแอบอยู่นู่นละ ไหนว่าเหนื่อยก็แล้วก็พักกันบ้างสิ
ไม่พัก
บ้าบอ บ้า ตกลงมานะน้อง
หัวตามเนาะ
ตีตูดดิตีตูดดิตัวน้อยดิ
อ้าว
มันไล่มันไล่หมอเนี่ยมันไล่
โห หายไปไหนไกล
นี่ไงได้แอะไปแล้ว หมดแรง หมดแรงแอะ